วันนี้หญิงบอกแล้วว่าคันส้มล้อแม็กหรือตอนนี้สไตล์ที่เขาเรียกกันแบบแนวแนวเรียกอะไรอะ ล้อลาบเด็กจันเท่านั้นที่จะรู้นะคะหญิงบอกเลยว่า สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะคะวันนี้หญิงบอกแล้วว่าคันส้มล้อแม็กหรือตอนนี้สไตล์ที่เขาเรียกกันแบบแนวแนวเรียกอะไรอะ ล้อลาบเด็กจันเท่านั้นที่จะรู้นะคะหญิงบอกเลยว่าล้อแม็กเนี่ยแค่ถ้าเด็กโซนจันทบุรีมาเห็นนะก็จะร้องเลยเฮ้ยนี่มันล้อแม็กเอ็นไกใช่ไหมพี่นี่นะวันนี้หญิงอยู่กับเจ้าของรถด้วยนะหญิงบอกเลยว่าปกติหญิงคุยคนเดียววันนี้หญิงอยากแบบได้แบบ สัมภาษณ์คนที่แบบตัดสินใจเอ้ยทำไมถึงเอารถมาทำร้านหญิงบางคนแบบว่าเอ้ยเหมือนแบบเราทำรีวิวเนี่ยรถตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่รถลูกค้าหรือเปล่าจริงๆรถลูกค้าหญิงทำไปเยอะมากนะหญิงบอกเลยแต่บางทีอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาที่ว่าจะมาแบบ ถ่ายทุกคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องอยู่ที่ช่วงจังหวะด้วยเนาะแล้วก็ หญิงอ่ะถ่ายไปสองคลิปวิดีโอแล้วแต่คลิปวิดีโอคลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปจบของน้องส้มคันนี้เลยนะก็คือว่าอัปเดตเป็นชุดบนเป็นของแท้ทั้งหมด เดี๋ยวถามพี่เขาหน่อยว่า เป็นยังไงมีใครแนะนำหรือว่ายังไงถึงแบบมาหาที่ร้านหญิง
มีเพื่อนแนะนำมาครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างพี่อ่ะ
คือร้านนี้ดีคือเจ็บแต่จบอะครับ
<laughs>
รู้เรื่องครับ
ค่ะก็คือว่าจริงๆอ่ะตอนแรกเนาะพี่เขาก็มาแบบในว่าเออผมจะเปลี่ยนคาร์บอนเท่าไหร่พี่
ประมาณสักสองหมื่น
<laughs>
กว่าบาทครับ
เออสองหมื่นแต่จริงๆรอบแรกนะคุยกันตกลงนู่นนั่นหมดไปแปดหมื่นกว่าบาทเนาะพี่เนาะ
ครับ
พอรอบสองจะมา up version ให้เป็นชุดปั๊มธงปั๊มแท้อ่ะเราก็มาจบกันอีกชุดอีกหกหมื่นบาท
ใช่ครับ
แล้วก็ เอ่อ ชุดสุดท้ายนี่เราก็มาจบกันที่โช้คหลังถูกไหมพี่
ครับ
ทีเนี้ยเต็มระบบเลยบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีที่ติแล้วไม่มีอะไรที่แบบจะต้องแบบ แต่งแล้วอ่ะหญิงบอกแค่นี้เลยคือสุดแล้วอ่ะถ้ามีอีกทีคือต้องเปลี่ยนอะไรพี่
เปลี่ยนรถครับ
เปลี่ยนคัน <laughs> นี่กำลังกำลังกำลังมองหาอยู่นะกำลังมองหาอยู่ยังไม่ได้จบกันเพียงแค่นี้เขาบอกมันอยู่ในสายเลือดแล้วตอนเด็กๆไม่ไม่มีปัญญาทำเนาะพี่เนาะ
ครับ
เออเหมือนกันเลยพอตอนโตพอเรามีแรงมีแรงแล้วเราก็อยากทำแล้วพอพี่ได้ดูจากอะไรมาอะไรยังไงถึงแบบมาร้านหญิง
พอดีเพื่อนมาแนะนำเพื่อนมาดูจาก YouTube ไงครับ อ่าผมก็เลยมา
อ๋อ แล้วพี่ได้ดูไหมตอนที่พี่มาเนี่ยหรือยังไม่ได้ดู
ตอนมายังไม่ได้ดูเลยพี่
<laughs> พอเอารถมาทิ้งไว้แล้วมีเวลากลับไปนั่งดูนะคะก็คือว่าทำมาแล้วก็พอตอนแรกที่ว่าวันแรกเราคุยกันก็คือตกลงกันแลกไลน์กันพอ เอารถมาทำไปถึงไหนหญิงก็ส่งไลน์ให้พี่ดูมีอะไรติดขัดตรงไหนหรือว่าแบบไม่ถูกใจหรือว่าจะเพิ่มเติมตรงไหนก็คุยกันเดี๋ยววันนี้หญิงจะขออัปเดต
ใช่
เอ่อจากวันนั้นที่ถ่ายไปว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนาะนี่นะคะก็คือหลักๆจะเป็นชุดบนเลยชุดบนนี่เป็นแท้ทั้งหมดนะแฮนด์ก็เป็นแฮนด์ไทเทเนียมแท้ อ่าปั๊มเป็นปั๊มแท้ซ้ายขวาเพราะว่าคันนี้ทำแปลงเป็นดิสหลังนะ ปกติน้อยมากเลย pcx ที่แปลงดิสหลังแทบจะแบบ พันคันจะแปลงสักคันหนึ่งอ่ะพี่จริงๆส่วนใหญ่มันจะเป็นดั้มหลังแล้วก็ปั๊มก็เปลี่ยนเป็นปั๊มแท้ทั้งหมดนะคะปั๊มหลังก็ใส่เป็นปักข้างนะคะโลโก้แดงไล่น็อตตรงปั๊มก็เป็นไทเทเนียมแท้แล้วก็จานหลังที่แปลงมามันเป็นจานสามรูเราก็ไปเจาะไปปัดมานะคะเพราะว่าตัวนี้เราเราเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็อัปเดตข้างหลังก็คือใส่เป็นโช้คหลัง Öhlins นะคะตัว pcx ตรงรุ่น แล้วก็ข้างหน้าฝั่งนี้ ให้ดูฝั่งนี้นิดนึงนะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นปั๊มแท้ เปลี่ยนจานใหม่แล้วก็ไล่สายสวิตช์นะคะเก็บน็อต แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตไทเทเนียมแท้ค่ะ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะรายละเอียดก็อยู่ประมาณนี้ พี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยว ผมขอกลับไปตากเงินแป๊บหนึ่งตอนนี้เงินผมยังไม่แห้งเดี๋ยวจะรอคันใหม่ คันใหม่ถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตหรือว่าพี่เขามีคันไหนมาใหม่เดี๋ยวจะขออนุญาตเอามาลงให้ดูเนาะก็จริงๆเราต้องใช้คำพูดว่าเจ็บแต่จบเนาะพี่เนาะ
ใช่
นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเพราะไล่ข้างก็ไล่แล้วเป็นไงพี่ไล่ข้างวิ่งดีกว่าเดิมไหม
วิ่งดีกว่าเดิมมากพี่
ค่ะก็จริงๆรถเดิมมันก็จะอืดๆหน่อยมันไม่ได้วิ่งแบบอันนี้คือต้นมันก็มาอะไรก็มาก็คือเป็นชุดชามที่หญิงบินเลยเน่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 แผลยังไม่หายเลยนะชุดชามชุดนี้นะบอกเลยแผลนี้แจ้งเกิด
ใช่ครับ
<laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวแค่มาอัปเดตอะไรให้ดูเฉยๆว่าเราเปลี่ยนเพิ่มเติมจากเดิมไปมากน้อยแค่ไหนถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเจ๊หญิงจัดให้ด้วยนะคะเป็นกำลัง